สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรโต๊ด3ตัวบนสูตร A ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ สูตรตุ๊ด3ตัวบนสูตรเองงวดที่แล้ว เข้ามาทั้ง4สูตรเลยนะครับ4สูตร2 2 1 2 1 2 1 2 2 1อะไรอย่างมา2 2 1นานๆแล้วมันจะมาไม่ครบ4สูตรนานๆทีมา แต่ย้อนหลังไปนี่4สูตรมาตลอดปี2ปีแต่ว่าเดินหน้ามานี่3สูตร2สูตร3สูตร4สูตร2สูตร4สูตร เราจะวัดแค่1ถึง3สูตรเท่านั้นน่าจะไม่เอาถึง4สูตรนะครับ4สูตรดู4หลุด1ถ้า4สูตรก็หลุด1 2 3 4 5เลยนะครับทั้งหมดเลย ก็ใครวัดลงมาที่2สูตรเนาะ1สูตรเลย วัดดวงมาที่1ถึง2 1ถึง3สูตร ในงวดนี้ผมจะวัดดวงมาที่2สูตร3สูตรนี้นะครับ หรือใครอยากได้น้อยตัวก็วัดไป4สูตรเลยนะมันเข้า4ผมจะวัดแค่3สูตรพอนะครับ อาจจะเยอะ3สูตรก็ที่แล้วเข้าอยู่2 2 1เนาะ เข้าอยู่ ตัว3ตัวบนสูตร A 2 2 1เข้าห้อง1แต่แต้มไม่เข้าอะไรวงมันก็เลย แต้มไม่เข้าเด่นเข้าอยู่ห้อง1มันไม่ได้จับเบิ้ลถ้าจับเบิ้ลมันก็จะมี2 2 1ถ้าจับเบิ้ลมันก็จะเยอะมากกว่านี้2เท่านะ ก็เลยจับแค่ไม่เบิ้ลนะจับ ดูว่าเขาไม่เบิ้ลหาม แต่ถ้าสรุป ถ้าแต้มเข้าต้องหลักร้อยเข้าก็จะมีเบิ้ลหาม จะเบิ้ลไปสรุปเบิ้ลอีกทีหนึ่งที่ ชุดตรงนั่นเอง ตรงรอบสุดท้าย สำหรับชุดโต๊ะถ้ามันเยอะไม่จับเบิ้ลเนาะมัน2 3ตัวเนี่ยจับเบิ้ลได้ ก็เราจับโต๊ด2ตัวบนเป็นสูตร 3A นะจากสูตรนี้ มันก็เข้าอยู่1 2 2 1นี่2 1ไม่ออกนะ จะไปสูตรโต๊ดนี่เอาไปเทียบกับสูตรตรงนั่นเอง สูตรนี้ก็จึงเข้าอยู่นะครับเมื่อที่แล้ว A เข้าอยู่นี่แหละ วันนี้เราวัดตรงกันที่3สูตรนะครับมาดูกัน ว่าจะ มันจะเป็นไปตามที่เราคาดไว้หรือเปล่านะครับ โต๊ด3ตัวบน แต้ม3ตัวบน ในปีที่ผ่านมาได้อะไรนะแต้มดูแต้มกัน แต้ม3ตัวบนเด่น9 3 4 6เนาะ เราก็จะดูว่า แต้ม3ตัวบนหรือแต้ม110หน่วยมีความหมายอันเดียวกันเนาะแต้ม110หน่วยบนนั่นเอง เด่นที่9มาลอง3 4 6นะครับ จัดไป4ตัวเลย9พิจารณาพิเศษเด่นสุด ลอง3 4 6ในปีที่แล้วนะเข้าลอง3 4 6แล้วก็มาดูว่าในกรอบนี้ว่ามีอะไรบวกกันได้9 3 4 6แล้วก็วงไว้4นี่บวกด้วย9 9บวก8ได้7 9บวก1ได้0 4บวก8ได้2 2บวก1ได้3มี3 4บวก1ได้5 8บวก3ให้8บวก5ได้3มีแต้ม3ที่แต้มข้างเรามีแต้ม3 1บวก5ได้6มีแต้ม6 3 5บวก8ได้3 3บวกได้4แต้ม4มี8 8บวกได้9 9มี3ตัวโต๊ดนะครับถ้าไม่เบิ้ลหามแล้วก็แต้มเข้าโต๊ดเข้า3ตัวโต๊ดจะอยู่ในวงกลมนี้นะครับ นั่นเอง ถ้าสูตรแต้มรวม3ตัวบนเข้า และสูตรโต๊ด3สูตรที่เข้า3ตัวโต๊ดก็จะอยู่ในวงกลมนี้นะครับนั่นเองว่าพิจารณาชนกับสูตร ตรงเดิน นะครับ แล้วก็เอาสูตรโต๊ด3ตัวบนนี่แหละมาจับ2ตัวบน4 5 8 0 1นี่แหละมาจับ2ตัวบนได้ ถ้าเขาหลักร้อยมาหลักสิบหน่วยก็อยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้ามา3ตัวบน2ตัวบนก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ แต้ม10หน่วยบนใน EP ที่1ของบนเนาะ น่าจะเป็น EP ที่9เนาะ EP ที่1ของ คำนวณเลขคำนวณบน เด่นแล้วก็เด่น10หน่วย0 1 2 3 4 A แล้วก็ B B 2 3 4 5นะ แล้วก็ดูมวยที่3ใน2ใน3สูตรนี้ แต้ม10หน่วย159แล้วก็ขีดไปก่อนเลย159 159ถ้าสุดแต้มเข้าแต้ม10หน่วยเข้ากับโต๊ดเข้า2ตัวบนก็จะมีอยู่ใน5ชุดนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ ลองเทียบชนถ้าแต้มไม่เข้าแต่ว่าเด่นเข้า2สูตรก็จะมีอีกแบบหนึ่งลองมาเทียบชนดูว่า2ใน3จะเป็นยังไง0 1 2 3 4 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 0 1 2 3 4มาชนที่2 3 4 5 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 2 3 4 5นั่นเอง ชนเด่น3สูตรก็จะมี2จุดกับ1ขีด3สูตร3สูตร3สูตร ชุดเด่น3สูตรในวงกลมนะครับถ้าเข้ามา เด่น2สูตรนี้แล้วก็แต้ม3สูตร กับโต๊ดเข้า เด่นสุดในนี้เลยครับไม่หลุดนะครับถ้าสูตรไม่หลุด ถ้าหลุดในถ้าสูตรโต๊ดเข้าแต่สูตรนี้มา2สูตรก็จะ มี2จุด นี่2จุดเด่นอย่างเดียวไม่มีแต้มไม่เข้า แต่ถ้า2จุด แต่ถ้า1ขีด1จุดแต้มเข้า1สูตรเด่นเข้า1สูตร แต้มเข้าแล้วเด่นเข้า1สูตรนั่นเอง ใช้2สูตรถ้าจุดเดียวคือมาเด่นแค่สูตรเดียวหลุดสูตรหนึ่งและแต้มหลุดจะอยู่ในจุดหนึ่งเนาะ แต่ถ้าไม่มีเลยนี่ไม่น่าจะพลาดทั้ง3สูตรนะตัวนี้ไม่น่ามา เด่นสุดก็คืออยู่ในวงกลมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เข้า สำหรับ สูตรทด3ตัวบนสูตรเองก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชุดเด็ดสุดคือในวงกลมนะครับเอาไว้เทียบเชิงกับสูตรอื่นๆนั่นเอง ในสูตรของท่านเองก็ได้ตามใจชอบเลย ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นนะครับตามใจชอบเลยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ